ไปไปไปสิพาไปขุดจิโปม
อืมมันสิมีบ่ล่ะเอื้อย
คืออยากเนาะ บ่ได้กินโดนแล้วเด้
อยากอยู่
ยามนี่ตัวยามขุดจิโปมน่ะหิมา เด้ไว้ อีนางน่ะมันอยู่ผู้เดียวมัน
โอ้ยปล่อยมันโลด
เอาหาซอยกันแหม่
เฮ้ย เนาะ อุ๊ยหันนี่เอื้อย
ว้า
มาแม่มาแม่
ว้ายมาคุยคุยไงแท้ มึงเด้อมึงเด้อ
จัดจัดจัด
ปา ด
อื
อืม
ม
ปาด
ลาปากละมื้อแลงนี่
เออ แซ่บแซ่บเอาคุบแม่อีหลาคุบแม่เร็วเร็วเร็วคุบเออ
โอ้
โอ้ยตัวใหญ่ปะ
ตัวบักใหญ่
ปา ดดิโหเอาใส่คุ
เอาใส่ใส่ใส่
เออไปไป
เฮ้ย
ถมไปก่อนถมไปก่อน นี่อีกบ่
อันตรายอยู่เด้ล่ะ
เออ
นั่นเด้นั่นเด้
อุ้ยนี่เด้นี่เด้นี่
เอาแม่เอาแม่
อืม ตรงนี้ดินคือแข็ง ดินแก่นแก่น
เอาเอาเอานั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้
เอาเอานั่นนั่นนั่น
อื
เออโอ้
ม
ย
หมานหมานหมาน
มัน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  ปาดปลาคือหกแท่นี่
โอ้ยเฮาก็หมุนไปเนาะ
เออ มามา อุ้ยนี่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 อีกขวยหนึ่งขวยหนึ่ง
เอาแม่เอาแม่
นี่นี่นี่ อืม ปาด
อันนี้อันนี้อันนี้
นั่นนี่นั่นนี่นั่นนั่นนั่นเออ
ไป
เฮ้ย
อีกตัว
ไอ้จินมันบ่มานำเฮาเนาะ
อืมโอ้ย
พี่อ้ายมึงก็จักไปไส
แล้วก็ไปเลาะตามประสาเราหั่นล่ะ
เออ พอดีละเฮาได้ขุดหลายๆแล้วเฮาก็ไปเฮ็ดแนวกินไว้ทานแล้วเนาะ ไป
โอเค
หาต่อ
อื้อคนหยังมางามแท้ โอ้ย สันงามเนาะอีนี่
หึ ผู้ใดเนาะบาดนี้เนาะ เอ้าคือบ่เคยเห็นจักเทื่อ หลงทางมาบ่หึ โอ้สเปกกูเลยบาดนี้ผมสั้น จั่งซี้ล่ะกูมัก นี่ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย
อ้ายเพิ่งคอยไปตัดผมใหม่มา
ตัดผมแต่ยามใดล่ะ โอ้ วานผู้ใดติซั่นดอก
สวยบ่
สวยโอ้สุดนี่ล่ะอ้ายมักนั่น
โจมักบ่
อืมคือญี่ปุ่นอมติอมตะอมตะอันนั้นแหม ปาด
อิหยังคือเอามาตีเอามาตา
ยามเขาเฮ็ดหยังกันบ่มันฮ้อง <laughs> โอ้ไปตัดโดนแล้วบ่
โอ้ย เพิ่งตัดเนี่ย
มีคนเห็นบ่ช่วงนี้
ยังยัง
โอ้คักแท้น้องเมียกูนี่แหม
แต่
ฮะ
จะไหน
โอ้ก็สุดยอดนี่แล้ว
สมันแตนบ่หรือสมันแตน
เลิศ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  <coughs> เอื้อยไปไสนี่กับไอ้อิงไปไส
จาก
เอาบ่อยู่ติ
โอ้
โอ้ย บ่อยู่ก็จัดจักดอกสิเป็นหยังล่ะฮึ
เอานี้เลยติ
ฮะ เอาเทิงต้นไม้เป็นหยังเฮา เปลี่ยนบรรยากาศ
เจ้าก็สิเวอร์
เคยเห็นบ่อีเกีย
เอานี่ล่ะเอาสาดคุ้ม
ฮะ
เอาสาดคุ้มเอา
เอานี่ติ
เออ
ว่าของในดีกว่า
เขาในบ่
เออ
ไป
มันจังเหมาะไปไปไป อยากอายเพิ่นเพื่อคนมาเห็น <laughs> มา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 
ตัดผมใหม่ก็หมานเนาะสู
ปาด โอ้ยเบิ่งดูหลายผมโอ้ยว่ามันญี่ปุ่น
พี่อ้าย
ฮะ
ผมมันก็ทรงใหม่แล้ว
เออเป็นหยังล่ะ
สุดก็สุดใหม่
เออแม่น
สิบ่มีท่าใหม่แหน่ติ
เอาท่าใดล่ะ
เอาสิเอาท่าใด
เคยเห็นแดนเซอร์เขาเฮ็ดบ่
ตีลังกาติ
<laughs> เคยเห็นบ่ ท่านี่คัก
ท่านี้
เออท่านี้ล่ะ
จั่งซี้พี่ติ
เออแม่น นอนลง นอนลง
โอ๊ย
เอาขึ้นมาดิเขาขึ้น เอาขาขึ้น
ขาขึ้น
คือแดนเซอร์นี่ไหมเออนี่ล่ะ
เดี๋ยวนะ
เออนี่ล่ะ นี่ล่ะท่าโปรดปานเอาเด้อ
พี่ติเออ
เออ เฮ้ย เอาสั้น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 ดึงดึดดึงดึดดึงดึดโอ้
โอ้ ย พี่อ้ายเอามันลงแม่
เอา ข้างตี
มาลง
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
แนมกินตีนก้อย
ผู้ค้างอยู่จากสามเดือนพุ่นเนาะ
โอ้ย
ไปเที่ยวเขามาได้ในห้องนี่ล่ะ โอ้คักคักมื้อหน้าใส่อีกได้เด้ออีหล่ะ ไปก็เด้อนี่แหละเปลี่ยนทรงดูดู
ใส่ เปลี่ยนดูดูบ่
มีสูตรพยาบาลบ่
ม
เอีอใส่ได้นะมื้อหน้า
เออ
เออไปกันไปกันบ๊ายบาย